The Color of Love The Series
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
Chapter 6 เสียงที่ไม่มีเสียง อนาคินค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมา หลังจากทำกิจกรรมอย่างว่ากับนิลการรอยยิ้มขึ้นที่มุมปาก อนาคินไม่เคยมีเซ็กครั้งไหนจะสุขเท่าครั้งนี้ เขากำลังสำรวจใบหน้าที่แสนหวาน ยามหลับ นิลการเหมือนเด็กน้อยที่ต้องคอยปกป้อง นิลการ เสียงเอ่ยเรียกของอนาคินปลุกคนที่นอนหลับอยู่ให้ตื่นขึ้น เพราะเวลาตอนนี้บอกว่าเกือบ4 โมงเย็นแล้ว เขาทั้งสองใช้เวลาอยู่ในห้องนี้เกือบ4 ชั่วโมง โดยมีกิจกรรมอย่างว่ามาทำให้เวลามันผ่านไปไวมากจริงๆครับ เสียงเอ่ยพร้อมปลือตาขึ้นมา ทันทีที่ลืมตาขึ้น นิลการก็หน้าแดงเห่อขึ้นทันที ทั้งรู้สึกเขินอายและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน จะ4 โมงเย็นแล้ว ฉันว่านายไปนอนพักที่ห้องก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวทุกคนจะกลับมาแล้ว อนาคินเอ่ย นิลการเม้มริมฝีปากเข้าหากัน ประโยคที่เขาได้ยินมันไม่ใช่ฝัน เพราะอนาคินไม่ได้คิดกับเขามากกว่าน้องเมียจริงๆ เขาทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เพราะไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ขอโทษพี่สาวเขาหรอก ครับ นิลการเอ่ยขึ้นพร้อมๆค่อยๆพาตัวเองใส่เสื้อผ้าที่กระจัดกระจายอยู่ตอนนี้ อนาคินเองก็เช่นกัน วันนี้วันศุกร์ทุกคนจะต้องมารวมตัวกันทานข้าวที่บ้าน และมันก็ใกล้เวลาที่ทุกคนจะกลับมากันแล้ว นิลการพาตัวเองเดินออกจากห้องใต้ดินนั้นโดยไม่ได้รอหรือมองหน้าอนาคินเลย นายมันบ้า บ้าที่เอาให้เขาเพียงเพราะคิดไปเองว่าเขาอาจจะลืมพี่นิ่มได้ น้ำเสียงด่าทอตัวเองเบาๆของนิลการเมื่อเข้าห้องนอนตัวเองสายน้ำที่กำลังกระจายทั่วจากฝักบัวรดไปเข้าที่หัวกลมของนิลการ สองมือกำลังสวมกอดเข่าตัวเองที่ยกขึ้นมารองใบหน้าและน้ำตาที่กำลังไหลเขาปล่อยกายและปล่อยใจให้กับอนาคินไปหมดแล้วไม่รู้ว่าทำไมถึงยอมให้อนาคินทำแบบนี้กับตัวเอง ที่โต๊ะอาหารของวันนี้ช่วงทุ่มของวันศุกร์เป็นวันที่พี่น้องทั้ง6จะมาทานข้าวอาหารร่วมกันวันนี้ก็เช่นกันแต่วันนี้ที่โต๊ะอาหารกลับไม่มีเนลการเหมือนอย่างเคยจนคนที่ร้อนใจที่สุดน่าจะเป็นอนาคินและเกร รอยพี่นินไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย เสียงบลูเอ่ยถามรอยที่นั่งอยู่ข้างๆไม่รู้ฮะ รอยเอ่ยขึ้น จะไม่รู้ได้ยังไง ตัวเองแท้ๆไม่คิดจะห่วงเลยหรือไงทุกครั้งคุณนินจะมาประจำโต๊ะอาหารก่อนใครถ้าไม่มาแบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไรเป็นแน่ เสียงโวยของเกรเอ่ยออกมาจนทุกคนบนโต๊ะนึกสงสัยเช่นเดียวกันกับอนาคินที่รู้ดีว่าเกรชอบนิลการอยู่แล้ว เปล่าฮะ ปกติแล้วอานินจะไม่ค่อยป่วยอาจจะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมากงั้นผมขึ้นไปตามนะฮะ รอยเอ่ยขึ้นอนาคินจึงเอ่ยทวงไว้ไม่เป็นไรหรอกรอยทานข้าวเถอะ และทุกคนก็ทานข้าวด้วย สำหรับนิลการแล้วเดี๋ยวให้คนเอาอาหารยกไปให้ก็แล้วกัน น้ำเสียงเด็ดขาดของอนาคินเอ่ยบอกทุกคนเกรเองก็ไม่พอใจนักแต่เขาก็เชื่อฟังอนาคินเสมอ เกรพรุ่งนี้ขึ้นเครื่องกี่โมง อนาคินเอ่ยถามน้องชายคนรองที่กำลังจ้องเด็กน้อยอีกมุมของโต๊ะอาหารอย่างไม่พอใจ เกรเฮียถามว่านายจะขึ้นเครื่องกี่โมงพรุ่งนี้ อนาคินเอ่ยย้ำอีกครั้งเพื่อเตือนสติน้องชาย ทุ่มครับ เกรเอ่ยสั่นๆเฮียเกรซื้อของมาฝากด้วยนะครับ พิงเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มหวานเกรยกยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยถาม เฮ้ยอยากได้อะไรล่ะ เกรถามขึ้น เฮียดูหนังสือแปลเกี่ยวกับเทคนิคการแพทย์มาให้ผมด้วยได้ไหม เสียงไว้เอ่ยขึ้นเกรขมวดคิ้ว แล้วหมอจะเอาไปทำอะไรอ่ะทุกทีก็เอาแต่กายวิภาคมากกว่าเนี่ยอนาคินเอ่ยถามน้องชาย เอาไปให้เพื่อนครับ ไว้เอ่ยบอกพร้อมกับหลบสายตา เป็นดาราแบบเขาดีกว่าจะได้ไม่ต้องอ่านหนังสือให้เหนื่อยแถมยังมีเวลาอีกเยอะแยะด้วย ตีนเอ่ยขึ้น แหมเฮียแค่ถ่ายภาพแบบก็เอาคิวว่างก่อนไหม ลูเอ่ยแซวพี่ชายตัวเองก่อนจะพากันหัวเราะออกมา คุยเรื่องถ่ายแบบแบบนี้ก็ดีแล้วเฮียจะเปิดตัวสินค้าใหม่ของเราที่ไปร่วมทุนกับอิตาลีครั้งนี้ เฮียจะให้เกรียนมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะ วันจันทร์เข้าบริษัทกับเฮียเลยแล้วกัน เพราะจะได้นัดเจอกับโปรดิวเซอร์ที่จะมาทำโฆษณาให้กับเรา ว้าวเฮียแพ็คเนี่ยตาถึงที่สุดเลยอะครับ <laughs> เปล่าแค่งบน้อยอะใช้บริการแกจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง <laughs> <laughs> เสียงอนาคินเอ่ยพร้อมกับหัวเราะออกมาทั้งโต๊ะก็พากันหัวเราะพร้อมด้วยรอยยิ้ม โธ่ นี่ถ้าพี่นิ่มยังอยู่นะพี่นิ่มจะบอกว่าเฮียงกที่สุดให้น้องๆไปเถอะแบบนี้มา <laughs> กรีนเอ่ยขึ้นก่อนจะยกมือปิดปากตัวเองซึ่งไว้ก็ช่วยไว้อีกแรงโดยใช้มือตะปบปากนั้นไว้ ใบหน้าอนาคินหุบยิ้มทันทีแต่ก็ไม่มากนักไม่รู้ว่าทำไมถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะต้องลุกออกจากโต๊ะอาหารไปแล้ว ไม่เป็นไร ทานข้าวดีกว่าวันนี้เหมือนป้าสมพรจะเอาใจทุกคนจริงๆทำอาหารเกือบ10 อย่างนะอนาคินเอ่ยขึ้นพร้อมยกยิ้มออกมาทำให้บรรยากาศบนโต๊ะอาหารค่อยๆผ่อนคลายอย่างน่าสงสัย ทั้งหมดต่างทานไปคุยไปหัวเราะบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเสียงหัวเราะที่ดังต่อเนื่องของคนบนโต๊ะอาหารมันต่างกันกับคนที่นอนอยู่บนเตียงที่ตอนนี้น้ำตาไหลไม่หยุดตอนแรกนิลการเองก็ไม่อยากเสียมารยาทที่ไม่ร่วมโต๊ะอาหารแต่เมื่อเขายังไม่ทันก้าวไปชั้นล่างเขาก็ได้ยินประโยคที่อนาคินเอ่ยขึ้น ไม่เป็นไรหรอกรอยทานข้าวเถอะและทุกคนก็ทานข้าวด้วย สำหรับนิลการเดี๋ยวให้คนเอาอาหารยกไปให้ก็แล้วกัน ประโยคที่ดูเหมือนตัวนิลการไม่มีความสำคัญอะไรเลยกับอนาคินหรือว่าที่จริงแล้วเขาเองก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับอนาคินตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็แค่ตัวแทนของพี่นิ่ม ไม่มีทางได้เป็นตัวจริงสำหรับเขาหรอก นิลการเอ่ยขึ้นเบาๆหลังมือถูกกดที่ริมฝีปากเพื่อกลั้นความเจ็บปวดในหัวใจ เวลานานเท่าไหร่ที่นิลการหลับไปที่จริงเขาเองก็ครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายอาจจะเป็นผลจากการที่เขาทำเรื่องแบบนั้นกับอนาคินเมื่อบ่ายนี้ทำให้เขาเป็นไข้ เขารู้สึกได้ว่ามีหลังมือเย็นๆมาแตะที่หน้าผากของเขาแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร หนังตาบนที่แสนหนักอื้อไม่สามารถปรือตามองได้ รอยเหรอ นิลการเอ่ยขึ้นถาม เปล่าครับผมเกรเอง ผมมาดูคุณนินและเอาข้าวขึ้นมาให้ครับ เรเอ่ยขึ้นนิลการค่อยๆพยุงตัวเองขึ้นแต่มันหนักมากเกินไป ไม่ต้องลุกครับนอนไปเถอะ เกรเอ่ยขึ้นก่อนจะรั้งที่ไหล่ของนิลการไม่ให้ลุกขึ้น คุณเกรนี่เอง ว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ นิลการเอ่ยถามเพราะเขานอนไปนานเท่าไหร่แล้ว4 ทุ่มครับผมขึ้นมาดูคุณนิน2 รอบแล้วเห็นข้าวยังไม่ถูกแต่ผมก็เลยเอามาเปลี่ยนให้ ขอบคุณนะครับ นิลการเอ่ยอยู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาแสดงว่าช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามีคนเดินเข้ามาก่อนหน้านี้คือคุณเกรเองเหรอแล้วความรู้สึกว่าที่มีคนจูบซับที่หน้าผากแล้วบอกว่าห่วงนะคือคุณเกรเองอีกเหรอ คุณนินร้องไห้ทำไมครับ เกรเอ่ยขึ้นอย่างตกใจที่เห็นน้ำตาของนิลการไหลออกมา อ๋อเปล่าร้องครับน่าจะปวดหัวจากพิษไข้เลยทำให้น้ำตาไหลขอบคุณคุณเกรมากนะครับที่มาดูแลผม นิลการเอ่ยขึ้น ผมเต็มใจครับพรุ่งนี้ผมต้องไปอิตาลีแล้วตั้งอาทิตย์หนึ่งถึงจะได้เจอกันน่ะ เกรเอ่ยบอกนิลการยิ้มอ่อนๆด้วยพิษไข้ทั้งเพลียทั้งปวดหัว แป๊บเดียวเองครับ นิลการเอ่ยด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวจนเกรนึกเกรงใจ คุณนิลการทานข้าวก่อนเถอะครับเราจะได้กินยา เกรเอ่ยขึ้นพร้อมกับขยับร่างของนิลการให้พิงกับหมอนไว้ ก่อนจะยกข้าวต้มขึ้นมา คุณเกรผมทานเองได้นะครับ นิลการเอ่ยอย่างเกรงใจแต่คนตัวสูงกลับทำหน้าดุใส่เล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้น ให้ผมป้อนนะครับอย่าดื้อกับผมเลยนะเกรตักข้าวต้มมาเป่าไล่ความร้อนออกเล็กน้อยนิลการมองใบหน้าหล่อเหล่านั้นความอบอุ่นและความอ่อนโยนนี้ถ้าเป็นพี่ชายคนโตของบ้านที่ทำให้แบบนี้ก็น่าจะดี แต่ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดขนาดนิลการไม่สบายอนาคินยังไม่มาดูแลเลยสักนิดทั้งที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาทั้งสองคนเพิ่งเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์มากกว่าพี่เขยน้องเมีย นิลการทานข้าวและทานยาเขาก็หลับทันทีด้วยพิษไข้ หลังจากเกรกลับรอยและพิงก์ก็เข้ามาดูอาการของนิลการแต่ถูกเกรดักเอาไว้ว่าไม่ให้ไปกวนนิลการจะพักผ่อนทำให้นับจากนั้นก็ไม่มีใครเข้ามากวนนิลการอีกเลยจนช่วงเวลาเกือบตีหนึ่งประตูห้องอีกด้านของห้องนอนนิลการถูกเปิดออกตู้หนังสือในห้องนอนของนิลการมันสามารถเชื่อมต่อไปอีกห้องได้ซึ่งห้องนั้นเป็นห้องของอนาคินนั่นเองแต่นิลการเองไม่มีทางรู้เลยว่ามีประตูลับแบบนี้ หายไวๆนะ อนาคินเอ่ยหลังจากกดจูบที่หน้าผากของนิลการเบาๆมือหนาลูบไล้กลุ่มผมนิ่มไปมาก่อนจะดึงร่างของนิลการเข้าไปสวมกอดไว้ ใบหน้าเล็กซุกเข้าที่อกอุ่นริมฝีปากเพ้อหาแต่คำว่าทำไม ทำไม อนาคินจูบซับที่ขมับขาวอีกครั้งก่อนจะเอ่ยขึ้น เพ้อเชียวขอโทษนะที่ทำให้ต้องเจ็บแบบนี้ อนาคินเอ่ยก่อนจะสวมกอดนิลการไว้ คืนนี้เขาตั้งใจจะนอนกอดนิลการไว้ตลอดคืนร่างกายเหมือนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นิลการปือตาขึ้นเพื่อปรับแสงจากด้านนอกแต่ทว่าตอนนี้เขาอบอุ่นเกิน อบอุ่นซะจนว่าวันหนึ่งความอบอุ่นอันนี้จะหายไป ตื่นแล้วเหรอเป็นไงบ้างปวดหัวไหม น้ำเสียงเอ่ยอย่างห่วงใยของอนาคินทำให้หัวใจของนิลการมันเต้นแรงปั่นป่วนไปหมด มือหนายกแต่ที่หน้าผากไปมาก่อนจะจับหัวกดกดเข้าไปที่หน้าผากของตัวเอง เอามือแตะแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยฉันว่าแบบนี้น่าจะชัดกว่า นายว่าไหม อนาคินเอ่ยขึ้นหน้าผากที่แนบชิดกันปลายจมูกที่เกือบจะชนกันจนรู้สึกถึงลมหายใจที่เป่ารดกันหัวใจของอนาคินเต้นแรงจนลืมไปว่าเขากำลังป่วยอยู่ ตัวรุมๆอยู่นะวันนี้วันเสาร์ฉันว่านอนพักอยู่ที่ห้องนี่แหละ เดี๋ยวฉันให้เด็กเอาข้าวต้มมาให้นะ อนาคินเอ่ยขึ้นสองแขนยังคงกอดร่างโปร่งนั้นไว้แน่นเหมือนว่านิลการจะหายไป ครับ นิลการเอ่ยรอยยิ้มที่ผุดขึ้นมามุมปากของนิลการเขามีความสุขแม้ว่าความสุขนี้จะไม่มีทางได้เป็นตัวจริงของอนาคินก็ตามระหว่างที่อนาคินและนิลการยังนอนกอดกันอยู่บนเตียงเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงของมาลีสาวใช้ในบ้าน คุณนินคะมาลีเองค่ะ อนาคินหันมองที่ประตูก่อนจะมองมายังนิลการที่มองไปยังประตูทำท่าจะเอ่ยขึ้นแต่อนาคินไม่อยากให้สาวใช้มากวนเวลาความสุขของเขาและนิลการจึงส่ายหน้าไปมาเล็กน้อยเพื่อเป็นการขอร้องนิลการอมยิ้มเล็กน้อยก่อนจะแกล้งอนาคินเขาแค่จะแกล้งอ้าปากเท่านั้นไม่ได้ออกเสียงอะไร เสียงของนิลการกลับกลืนเข้าสู่ลำคอสวยไปเรียบร้อยนิลการหลับตาลงช้าๆรับกับจูบนั้นเนิ่นนานเท่าไหร่ไม่รู้แต่เสียงข้างนอกกลับเงียบลงไปแล้ว เสียงครางในลำคอเบาๆท้วงทำให้อนาคินผละจูบออกอย่างเสียดายนัก ไม่กลัวติดไข้เหรอครับ นิลการเอ่ยถามทั้งที่เขาอยากจะถามอนาคินว่ากลัวมีคนรู้ว่าอนาคินอยู่กับเขาหรือไงแต่ไม่กล้าจะถามตรงๆไม่อะฉันยอมเป็นไข้ได้ อนาคินเอ่ยพร้อมกับยกยิ้มออกมาแต่นิลการกลับยิ้มไม่ออก คุณกลัวคนที่บ้านรู้เหรอครับว่าเราสองคน นิลการเอ่ยขึ้นเบาๆแต่ก็ต้องเงียบลงเพราะตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเป็นมากกว่าการเป็นตัวแทนของพี่สาวตัวเอง นายพูดอะไรนะ อนาคินเอ่ยถามด้วยเสียงไม่พอใจ เปล่าครับว่าแต่สายแล้วคุณจะกลับห้องได้หรือยัง นิลการเอ่ยขึ้นถามทั้งที่ตัวเขาเองก็ยังคงอยู่ในอ้อมกอดของอนาคิน รีบไล่ฉันแบบนี้ไม่ใช่ว่านายกลัวเจ้าเกรมมากหรอกเลย อนาคินเอ่ยขึ้น แล้วแต่คุณอนาคินจะคิดครับ นิลการเอ่ยพร้อมกับหลับตา นายอ่ะเมียฉันอย่าคิดปันใจใครให้มาก อนาคินเอ่ยขึ้นอย่างฉุนๆ เมียเหรอครับ คุณเคยบอกว่าคุณมีเมียแค่คนเดียวคือพี่นิ่มนะ นิลการเอ่ยก่อนจะนอนหันหลังให้อนาคินด้วยความน้อยใจ อนาคินเองก็หงุดหงิดใจ เพราะเขาเองก็เป็นคนบอกแบบนั้นจริงๆ เดี๋ยวฉันให้เด็กเอาอาหารเช้าขึ้นมาให้นะ อนาคินเอ่ยก่อนจะลุกขึ้นและเดินออกไป นิลการที่นอนนิ่งอยู่น้ำตาก็ไหลออกมา มันเจ็บที่รักเขาทั้งที่รู้ว่าเขารักใคร แต่นิลการเองก็รักไปแล้ว ถ้าผมยอมเจ็บและรอคุณมีแค่ผม ผมจะต้องรออีกนานแค่ไหนครับ ช่วยบอกผมที สำหรับตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมดูตอนต่อไปด้วยนะครับ ไปละไปละ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio